สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆเข้ามาในย่านที่สมัยก่อนตรงนี้คือตรงที่ที่เจริญมากนะครับ นั่นก็คือสี่แยกบางลำพู และที่เราเห็นสังกะสีตีรอบๆตรงนี้นะ จริงๆแต่ก่อนนะคือห้างนิวเวิลด์ห้างนิวเวิลด์แต่ก่อนนะ คือยุครุ่งเรืองสมัย 20 ปี 30 ปีก่อนเป็นห้างที่โด่งดังในย่านนี้เลยก็คือย่านบางลำพู ห้างตรงนี้เป็นห้างที่ใหญ่และก็ตรงนี้มีหลายห้างด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างนิวเวิลด์ห้างบางลำพู ตั้งหัวเสงแก้วฟ้านี่ตรงนี้คือสี่แยกบางลำพูที่เรามองเห็น นี่นะครับ ตรงนี้สี่แยกบางลำพู นี่เป็นสี่แยกอย่างนี้ ทางที่รถวิ่งออกมาตรงโน้นน่ะก็คือทางไปสวนสันติชัยปราการก็คือมี ป้อม พระสุเมรุอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่แยกบางลำพู สมัยก่อนโซนตรงนี้เป็นโซนที่ยุคที่รุ่งเรืองนะครับ เจริญสมัยก่อน ยุคศูนย์การค้าก็คือตรงนี้นะครับนี่ เราอยากจะให้เห็นนะครับ ตรงนี้สมัยก่อนนะขายพวกเสื้อผ้า ถ้าเราจะซื้อเสื้อผ้าพวกนักศึกษาเสื้อผ้าทันสมัยเสื้อผ้าของวัยรุ่นนี่ตรงนี้เลยนะครับ ถนนเส้นนี้แต่ก่อนนะ จะ เป็นล็อกที่ขายเสื้อผ้าเต็มเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้กรุงเทพได้มาจัดระเบียบจัดใหม่แล้วได้ก็ได้วางเสากั้นไม่ให้รถจอดไม่ให้ตั้งแผงขายได้ว่างั้นเถอะ ก็เลยดูว่าแผงจะย่นเข้าไปแล้วก็ ดูว่าดูเงียบเหงาว่างั้นเถอะ แปลกนะครับ ตอนนี้ผู้คนไม่เหมือนสมัย 20 ปี 30 ปีก่อน แต่ก่อนตรงนี้นี่รุ่งเรืองมาก และที่เราเห็นตึกเบาๆตรงนั้นก็คือที่เขาทุบไปแล้วนั้นก็คือห้าง บางลำพูเห็นไหมครับ จะเป็นมองเห็นได้เลยนะครับว่าตึกตรงนี้หายไป แต่ก่อนนั้นเป็นห้างนี่นะครับ ถนนดูถนนเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ดูผู้คนน้อยมาก สมัยก่อนนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนเป็นย่านศูนย์กลางของความเจริญอีกแห่งหนึ่งก็คือบางลำพูเห็นไหมครับ ดูตึกรามก็ยังเป็นตึกเก่าๆอยู่นะครับ สมัยที่รุ่งเรืองนี่เรียกว่าตรงนี้เนี่ยจะซื้อเสื้อผ้าจะซื้อของนี่ตรงนี้ผู้คนจะเดินขวักไขว่เยอะมาก เป็นจุดศูนย์กลางของความเจริญในย่านนี้ก็ว่าได้ ก็มีย่านในบางลำพูประตูน้ำอะไรอย่างนี้ ที่เป็นจุดใหญ่ๆสมัยก่อน แต่ตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ดูรถลาก็น้อยลงนะครับ นี่เรามาเดินตรงนี้ก็คือหน้าตรงนี้จะเป็น ส่วนที่อยู่ติดถนนสามเสนนะครับ ตรงนี้จะเป็น ตรงหน้าของร้านสหกรณ์ นี่นะครับ และตรงนี้ก็คือ หน้าของ น้ำพริกนิตยานี่นะครับ ก็ยังเห็นแผงที่ขายของอยู่นะครับ ของขายอยู่ตรงนี้มีชื่อเสียงกันนะครับเป็นไม่ว่าขนมเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมนี่ออกช่อง 5 ช่อง 3 กันเลยนะครับ แม่ฉลวยขนมเห็นไหมครับนี่ และตรงนี้ครับจะให้เพื่อนๆได้ดู ส่วนมากร้านขายน้ำก็ยังเยอะอยู่เพราะสมัยก่อนนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ มีช่วง นี่แหละตั้งแต่ปีใหม่มารู้สึกนักท่องเที่ยวย่านนี้ก็น้อยลงตามสภาพนะครับ นี่ถนนเส้นนี้เห็นไหมครับนี่ปกตินี่ผู้คนเยอะแล้วก็แผงขายก็จะเยอะก็ยังมีอยู่แผงขายเสื้อผ้า แต่ว่าดูผู้คนหายไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับ ตรงนี้โซนตรงนี้คือ ถนนที่อยู่หน้าห้างตั้งหัวเสงนะนี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้จะมี ล็อกที่ขายของมีชื่อเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวซอย ไม่ว่าจะเป็นขนมแตนอะไรพวกนี้ สมัยก่อนนี่จะซื้อขนมพวกนี้ต้องมาโซนทางนี้ครับนี่ ก็ยังขายพวก gift shop เสื้อผ้ายังมีอยู่นะครับ ของพวก gift shop พวกอะไร พวกผ้าเช็ดหน้าพวกอะไรก็ยังมีกันอยู่นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น หน้าห้างตั้งหัวเสงตั้งหัวเสงยังอยู่นะครับ ยังอยู่ แต่ดู คึกคักเฉพาะข้างล่าง นี่เห็นไหมครับ ก็ยังมีผู้คนเดินจับจ่ายบ้างประปราย แต่ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี้จะเดินเบียดเสียดกันเลย คือคนนี้จะแน่นมากในโซนตรงนี้เห็นไหมครับขายเสื้อผ้าก็ยังมีอยู่เสื้อผ้าชุดนอนของคนแก่ นี่นะครับเห็นไหมครับ ผู้คนก็ยังมีเดินนะครับ เดินอยู่เดี๋ยวจะให้ดูร้านจะพาไปดูร้านพวกขายข้าวแช่ข้าวแช่เพชรบุรีอย่างนี้มีชื่อนะครับ ขอบอก นี่ก็ยังมีนี่เห็นไหม พวกหมูฝอย หมูหวานนี่มีชื่อตรงโซนตรงนี้นี่เห็นไหมครับ เมี่ยงนี่ข้าวแช่นี่ข้าวแช่นี้เจ้านี้มีชื่อครับข้าวแช่ที่ยังเหลืออยู่ที่เห็นอยู่ก็คือตรงนี้นะครับ บางลำพูแล้วก็ที่นางเลิง ที่ยังมีให้ได้กินอยู่ gift shop ก็ยังมีอยู่นะครับ นี่ พวกหมูฝอยจะมีอยู่สองเจ้าที่ดัง ๆ ก็คือตรงนี้มีชื่อเลยนะครับ หมูฝอยหมูหวานอย่างนี้เขาจะทำข้าวเหนียวของเขาจะอร่อยมาก แผงร้านค้าก็ยังมียังตั้งอยู่นะครับ นี่พวกถั่วทอดถั่วปักอ้าถั่วอะไรพวกนี้เห็นไหมครับร้านพวกนี้เก่าแก่นะอยู่มาหลายสิบปีนะครับ นี่เป็นพวกของดองกระท้อนดองมะม่วงดองอะไร พวกผลไม้ดองนี่มีขนมขบเคี้ยวเห็นไหมครับ แล้วมีขนมของหวานนี่ ร้านค้าเหล่านี้เป็นร้านค้าเก่าแก่รุ่นต่อรุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นแม่ยันรุ่นลูกเลยที่มาขาย เห็นตั้งแต่ผมยังหนุ่มๆจนทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ นี่เป็นเมี่ยงคำ ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ หลายๆร้านที่เห็นก็ยังอยู่เลยนะครับ นี่ผมเดินมาตรงถึงนี้นะครับ นี่คือให้เห็นนี่ก็คือถนนข้าวสารครับผมนะครับ